สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Noob to Play CS อีกเช่นเคย ตอนนี้ครับอยู่กับเกม LINE Rangers วันนี้นะครับจะมาเป็นการเปิดแพ็คที่ผมได้ทำการซื้อไว้ เมื่อ 5 วันที่แล้ว ช่วงนี้ก็สัญญาณเน็ตไม่ดีก็ขออภัยนะครับ เพราะว่าฝนตกบ่อยมาก นี่ครับแพ็กเกจสุ่มรับชมจันทร์ เนี่ยครับผมได้ล็อกอินครบ 5 วันแล้ว ก็เป็นแพ็คที่แพงที่สุดเท่าที่ผมเคยซื้อมา ก็เพื่อทำคลิปให้คุณผู้ชมดูก็ ผมตื่นเต้นนะ ใจผมคืออยากได้หม้อบินกับบาวแสง เรามาดูกันว่ามันจะได้อะไร ตอนนี้ มา บาวแสง ดุริยางค์ ก็ยังดี ที่เป็นสตีฟ เฮ้ย เสียใจ โอเคก็คลิปก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ